ให้ดูมาให้ดูอะไรไลฟ์สดมานี่ไลฟ์สดมาดูอะไรนี่เร็ว ทุกคนอาจจะขยงและร้องอีนะฮะ
กินข้าวกันหรือยัง
กินข้าวหรือยังใครกินกำลังกินข้าวอยู่ขออภัยด้วยนะครับนี่คือจะบอกว่าปลาร้า คือปุ๋ยอย่างดีให้กับต้นไม้นะ
จริง
ใช่ พี่วรัญญาเอาน้ำปลาร้านะนิดเดียวพอนะผสมใส่ในน้ำเปล่าอ่ะมาแล้วนะ ดูนะ1 2 3อุ้ย วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำปุ๋ยหมักแบบวิศวกรรมแม่โจ้นะครับด้วยการนำเศษใบไม้ที่เราเก็บทิ้งเศษหญ้ามาทำเป็นปุ๋ยหมักไว้ใช้ได้นี่รอบที่แล้วเราทำอันนี้ไปนี่มาดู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 มานี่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 เห็นปะอันนี้คือเศษใบไม้หรือเศษกิ่งไม้ที่เราตัดนะครับเนี่ยบางคนอ่ะไม่รู้ว่าจะเอาพวกนี้ไปทิ้งที่ไหนแล้วเขาทำอะไร เขาทำอะไรไหม
เอาไปทิ้ง
ทิ้งหรือไม่ก็เผาแล้วเป็นไงตอนนี้เจออะไรกัน PM
มลภาวะ
PM
PM
2.5 นี่เดิมทีอะแม็กใช้ตัวนี้ทุกคนนะครับเคยทำคลิปลงไปแล้วหลายคนก็แบบโอ้โหยอดวิวเป็นล้านๆนะฮะอันนี้คือปุ๋ยหมักคอนโดที่แม็กประดิษฐ์นะครับปรับปรุงเทคนิคมาจากที่เห็นในตามที่เขาแชร์กันแต่แม็กก็ยังไม่ได้รู้ไม่ได้ศึกษาจริงๆจังๆนะของวิศวกรรมแม่โจ้นะครับจนมีพี่หลายๆคนบอกว่าให้ลองไปศึกษาดูนะครับแล้วก็ลองทำแบบวิศวกรรมแม่โจ้ดูนะครับอันเนี้ยเป็นแค่การทดลองของเรานะครับยังไม่ได้ผลสัมฤทธิ์ที่เสร็จสมบูรณ์จากการหมักออกมาจริงๆนะครับก็ต้องรอติดตามตอนต่อไปว่า สิ่งที่แม็กทดลองเนี่ยมันจะได้หรือเปล่าแต่วันนี้จะพามาดูนี่นะครับนี่เรามีพื้นที่ตรงนี้เหลือว่างอยู่พอดีก็เลยจะทำ กองปุ๋ยหมักจากเศษใบไม้สูตรวิศวกรรมแม่โจ้นะครับนี่จริงๆไม่ต้องใช้อุปกรณ์แบบนี้ก็ได้นะแต่เราแบบเป็นพวกบ้าอุปกรณ์ <laughs>
จริงๆก็ใช้พวกไม้พวกอะไรอย่างงี้ได้ปะ
ไม่หรอกเราอยากให้มันดูสวยงามด้วยนะครับ
อ่าจะได้เข้ากับบ้านนิดนึง
อันเนี้ยไม่ต้องวัดอะไรให้มันมากนะเนี่ยเดี๋ยวจะทำให้ทุกคนดูเป็นตัวอย่างเลยเราตอกเป็นแบบว่าเป็นฐานมันไง
สวัสดีครับใครเข้ามาทัก
ใครจะทำเป็นวงกลมก็ได้นะแต่แบบแม็กรู้สึกว่าอยากจะลองทำเป็นสี่เหลี่ยม
ถือไปก็ได้
อันนี้เราจะทำคุมมันนี้เลย อันนี้ก็คือถังขยะรักโลกหรือถังเขมือบกู้โลกให้ดูมาให้ดูอะไรไลฟ์สดมานี่ไลฟ์สดมาดูอะไรนี่เร็ว ทุกคนอาจจะขยงและร้องอีนะฮะ
กินข้าวกันหรือยัง
กินข้าวหรือยังใครกินกำลังกินข้าวอยู่ขออภัยด้วยนะครับนี่คือเศษอาหารที่เรากินแล้วเหลือทิ้งนะครับเราจะมาใส่ในนี้นี่ชะดา ดูดิ
โอ้ my god
เยอะแยะเยอะแยะเลย
อิว
นะฮะแต่มันเป็นปุ๋ยให้กับดินอย่างดีแล้วก็เราไม่ต้องทิ้งขยะลงถังขยะให้มันส่งกลิ่นเหม็น
อ่า อย่างนี้ต้นไม้ก็ดึงไปใช้ได้เลยใช่ป่ะตอนมันย่อยแล้วอ่ะ
ใช่มันก็จะเป็นปุ๋ยอยู่แถวนี้แหละนะครับ
อ่า
แล้วก็มีพี่บางคนบอกว่าเนี่ยถ้าเราทำเป็นกองปุ๋ยหมักสูตรวิศวกรรมแม่โจ้อะนะครับมันจะสามารถเอาเศษจริงๆใส่เศษอาหารลงไปได้ในบ่อนู้นก็ใส่เศษอาหารได้นะ
อ๋อก็คือไม่จำเป็นต้องใส่ได้แค่ในถังแล้ว
ใช่ เดี๋ยวจะเอาถังออกเพราะว่าเดี๋ยวต่อไปเนี้ยช่วงนี้จะให้น้องไม้เขามีหน้าที่กวาดใบไม้ใช่ไหม
อือฮึ
เราก็จะให้มาใส่อย่างนี้ก่อนแล้วช่วงนี้เดี๋ยวจะให้นักกุ้งเอาเศษอาหารไปใส่บ่อนู้นแทน
เพื่อเข้ามาแล้วฝากคอมเมนต์ให้ตั้มนิดนึงนะคะ
ใครมีไม้โพไม้ไผ่อะไรใช้ไม้ไผ่ได้นะแต่ แม็กขี้เกียจไปตัดเราใช้เงินแก้ปัญหา <laughs> เนี่ย ง่ายๆนะครับ ไออันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ตะข่ายอะไรสักอย่าง
ตะข่ายตะแกรง
ตะแกรงตะแกรงตะเกิงอะไรนะฮะไปหาซื้อเอาตามร้านวัสดุแถวบ้านก็คงมีแหละนะครับนี่
นี่เอา
คือเราว่าทุกคนอ่ะ มีแทบทุกคน
แทบทุกบ้านอ่ะ
บ้านอ่ะต้นไม้อ่ะแต่ไม่รู้จะ จำกัดกำจัดมันยังไงส่วนใหญ่เขาเอาไปทิ้งกันไงแต่ถ้าแบบว่าอย่างเราอ่ะเรารู้สึกเสียดาย
อ๋อไม่ครับตัดต้นไม้ทิ้งเลยครับ
<laughs> เรารู้สึกเสียดายเพราะว่ามันสามารถหมุนเวียนเอากลับมาใช้ได้ไง
ยังไงมันก็ไม่ตุยอยู่แล้วอ่ะ
ใช่
ใช้ธรรมชาติดูแลธรรมชาติอ่ะ
ถูก ให้มันหมุนเวียนอยู่ ในบ้านเรา
นี่ก็เอา cable tie รัดอย่างนี้เลย
แบบนี้ ใช่ครับเนี่ยรัดมุมอย่างนี้ไว้ใช่ไหมแล้วเราก็ไปกันต่อ ล้อมให้มันเป็นเหมือนรั้วเดี๋ยวเราล้อมมันสักหน่อยหนึ่งก่อนแล้วเราค่อยๆขยับไปทีละอัน อุ้ยพอไหมเนี่ย
เอาละเอาละ
พอไหมเนี่ย
<laughs>
เดี๋ยวเราลองดูก่อนว่ามันพอหรือเปล่าไม่งั้นเราจะได้ขยับ
เหมือนจะสั้นไปนะทุกคน
ไม่พอ
ไม่พอ
ดังนั้นเราต้องหดสองเสานี้
ขยับหลัก
มาไว้ มาไว้แค่ตรงถังนี้พอดี อ่ะงั้นเราเอานี้ออกอันนี้ไม่จำเป็น ชึบ นะฮะ เมื่อกี้มาประมา
ประมาณนั้นแหละ
ณนี้เนาะ นี่ไงเราไม่วัดก่อน นี่แหละ
เดียว
ใช่เราทำอะไรแบบว่า คนปกติเขาจะแบบมีตลับเมตรวัด เรามันคนไม่ปกติเราทำอะไรแบบ
ชั่วโมง
บางคนเรียกมักง่าย ซึ่งจริง <laughs> เฮ้ยพอดี แต่ไม่เป๊ะ ประมาณนี้แหละเนาะ กำลังดี เพราะถ้าเราขยับมากกว่านี้ เราจะเหนื่อย
ทุกคนว่าพี่แม็กเหมือนไก่ไหมตอนนี้
<laughs>
อืม ทรงผมเขาเป็นทรงผมออดิชั่นยุค90ไม่รู้หรอ
เลยมีแค่คำถามโง่ๆปิดบังเรื่องที่ซ่อนในใจ
เคยที่ออดิชั่นปะ
ทำไมอ่ะ
ทรงผมหงอนไก่อะฮิตนะ
เหรอ
เหมือน
ตอนนี้เหรอ
เออทรงผมหงอนไก่ เออ
เฮ้ยไปไหนอะ
ได้ยินอยู่นะพี่นี้
เฮ้ยไปไหนอะ
อันนี้ต้องคัดนะ
<laughs>
ฮัลโหลครับฮัลโหลฮัลโหล
ตั้งแต่
หน้าบ้านเหรอ เอาไปให้พ่อก่อน เหมือนณเดชน์ตอนหนุ่มๆ เหมือนณเดชน์ตอนหนุ่มๆเลย
แซมวินเทจนะครับทุกคน
วินเทจ
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมทุกคนนี่คือที่หมักเศษใบไม้นะครับสูตรวิศวกรรมแม่โจ้นะครับเท่านี้ยังไม่พอนะจริงๆมันกองได้เลยนะไม่ต้องทำแบบนี้ก็ได้ใครจะทำเป็นตะกร้าหรืออะไรยังไงก็ได้
ก็คือมาสุ่มๆได้เลย
ก็จริงๆกองอย่างนี้เลยก็ได้แต่ของเราบ้านเราใบไม้มันเยอะเดี๋ยวมันจะแบบปิวมั่งอะไรมั่งใช่ไหมเราเลยกันไว้ก่อนวิธีการทำเอามาดูนะครับ เดี๋ยวเรามาวางไว้ตรงนี้ก่อน
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอ่ะดูนะทุกคน เศษผักเศษหญ้าเศษใบไม้นะครับใส่ไปเลยทุกคน ปึ๊บ ไม่ต้องเผาครับ แล้วเดี๋ยวเราจะได้เอาอันเนี้ยมาใช้อีกนะฮะ ใส่ไปเลย
ลดมลพิษทางอากาศด้วย
นี่ ใช่ปึ๊บ
อันนี้เป็นใบไม้ที่เราตัดมาทั้งหมดในสวนบ้านเรานะ
ถูก ใส่ไป นี่ไง เห็นไหม
อือหมาใส่ได้ปะ
ใส่ได้ ใส่มาได้เลย เท่านั้นไม่พอวันนี้เราจะมีตัดต้นไม้อยู่แล้วตามมา ต้นกล้วย เขาให้เอาไว้แค่1ต้นพอเพราะว่าเดี๋ยวมันจะแย่งสารอาหารกัน
อ่า
ต้นเนี้ยที่มันออกมาเนี่ยเราต้องการจะตัดเขาอยู่แล้ว นะครับ ต้น
เราจะเก็บต้นใหญ่ไว้เหรอ
ใช่เราจะเก็บต้นใหญ่ไว้ แล้วแม็กจะเอาไว้ต้นนู้นอีกต้นหนึ่งเพื่อเอาไว้ให้มันคู่กันพอต้นนี้ออกลูกต้นนู้นก็จะโตพอดี
แล้วเราก็จะตัดพอออกลูกปุ๊บเราก็จะตัดต้นนี้ทิ้งแล้วก็เก็บลูกต้นใหม่ได้เลย
ใช่
แล้วต้นจิ๋วนั้นต้องทิ้งด้วยปะ
ตัดครับตัดเหมือนกัน โอ้ สับเขานิดนึง จริงๆเนี่ยสามารถเอาไปหมักเป็น ปุ๋ยหมักหน่อกล้วยได้นะ แต่ ขี้เกียจ <laughs> แค่นี้ก็เหนื่อยพอแล้ว
ถ้าคนไหนเสียดายสามารถย้ายไปปลูกตรงอื่นได้ไหมอ่ะ
โอ้ได้แต่มันต้องขุดหน่อ มันต้องขุดหน่อ ขุดไหมล่ะ <laughs> ขุดไหม
FC ก็ขุดเอานะครับ
แต่พี่ไม่ขุดนะ
ต้นไหน
ต้นเล็กนี้มันมีหยวกไหม
ใช่อ่ะมันออกลูกได้ตลอดโดยที่ไม่ต้องตัดทิ้ง
ทำไม อ๋อ ไม่ ต้นหนึ่งมันออกลูกได้แค่ครั้งเดียว
นี่ไงก็เพิ่งเข้าใจไงพี่ปุ้ยก็เพิ่งเข้าใจครั้งนี้
เหรอคิดว่ากล้วยมันออกลูกได้ตลอดเหรอ
ใช่
ใช่
บ้าเหรอมันออกลูกได้แค่ครั้งเดียว
ก่อนนะ ก่อน
เหมือนต้นไม้ ถ้ามันออก ถ้าปีออกก็คือตายแล้ว
เออ หยวกกล้วยก็มากินไม่ได้ด้วยที่ออกแล้วอ่ะ
เพราะว่ามันแข็ง
แล้วเราต้องเอาตอนไหนอ่ะ
ต้นอ่อนๆนะ
เนี่ย
ถ้าจะกินหยวกกล้วยต้องกินตั้งแต่มันยังไม่มีลูก
เนี่ยตอนเนี้ย
เอาเลยไหม
เอาเลยไหมแกงเลยไหม
นะ
<laughs> ตอนนั้นที่เหลือ
และอันนี้คือ
ปุ๋ย
ขี้วัว ลืมชื่อมัน เนี่ย ทุกวันเนี้ย น้ำหนักไม่ได้ขึ้นเลยนะเพราะว่าอะไรรู้ไหม
ออกมาทำสวน
โอ้ทำสวนอะ เหนื่อยกว่าออกกำลังกายอีก อัตราส่วนนะครับในการใช้นะเราจะใช้เศษใบไม้อ่ะ3ต่อปุ๋ยมูลสัตว์1นะครับ
อ่าฮะ
เป็นการมันต้องสลับไปแบบนี้ตามสูตรของเขานะเพราะว่าในมูลสัตว์มันจะมีจุลินทรีย์ที่เอาไว้ช่วยย่อย
อืม
นะครับทำ ให้การย่อยเร็วขึ้นมันจะใช้ระยะเวลาประมาณ2 เดือน 3 เดือนนะครับเดี๋ยวพอมันเต็มเนี่ยเราก็จะหยุดแล้วเราก็นับไปอีก2 เดือนมันก็จะเอามาใช้ได้
อ๋อ
ประมาณนี้ไม่ต้องกลับกองด้วย แต่เรารอให้มันเต็มก่อน นะ
คือเต็มปุ๊บเราก็หยุดใส่แค่นั้นเองแล้วเรา 2 เดือนรออีก2
ใช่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 
เดือนเราค่อยมาหยิบในนี้ใช้เอาปุ๋ยในนี้ใช้
เอาใช่ ถูกต้องถูกต้องแต่อันเนี้ยแม็กทำให้ดูเป็นตัวอย่างคือจริงๆมันยังไม่ถึงประมาณ3ส่วนหรอกนะครับเอาใส่ลงไปด้วย ใส่ลงไป <laughs> พ่อกับแม่มันมองเลยพ่อก็ เป็นขี้วัว
ชอบแล้วมันชอบแล้วนะมันไม่ใช่มันไม่ชอบนะ
เนาะ
พี่หนูลมบอก
มันเห็นเวลามันเห็นค่ามันจะมานอนแล้วก็แบบเกาฉันหน่อยเกาฉันหน่อย
ไอ้แมวอ้วน
อ่ะเนี่ยเอาปุ๋ยมูลสัตว์ใส่ไปนะครับทุกคน3 ต่อ 1ประมาณนี้อุ้ยอุ้ย
โอ้ระวัง
อุ้ย อันนี้เราใส่เยอะเกินด้วยนะ <laughs> แต่ไม่เป็นไรหรอกนะครับ เมื่อมันทับถมนะเราต้องมีนี่อันนี้ทุกคนต้องมีครับก็คือ EM
อ่า
แล้วก็อาจจะต้องมีกากน้ำตาลด้วยแต่แม็กสั่งมาแล้วมันยังมาไม่ถึงนะครับเอา EM ผสมกับน้ำตาลนะครับ
ไม้มีนะเอาปะ
กากน้ำตาลน่ะเหรอ
ใช่
จริงเหรอมีเยอะไหม
เยอะมาก
เออเอามาดิเอามาดิเอามาดิ EM กับกากน้ำตาลนะครับสองอันนี้ทำงานยังไง EM เป็นจุลินทรีย์นะครับในการช่วยย่อยเนาะใส่ไปเลยอัตราส่วนแม็กไม่แน่ใจนะอันนี้แม็กยังศึกษาได้ไม่ดีเพียงพอนะครับก็ใส่แบบกะๆไปเถอะนะครับแล้วก็กากน้ำตาลคืออะไรกากน้ำตาลมันจะเป็นอาหารของจุลินทรีย์ ดังนั้นถ้าใส่กากน้ำตาลไปด้วยนะครับมันก็จะทำให้จุลินทรีย์มันแบบว่าเติบโตแล้วก็มันจะย่อยใบไม้ได้ดีขึ้นเข้าใจยัง นักเรียน
น้ำตาลนี่กินได้ปะ
ฮะ ลองไหมล่ะ
ไม่ลอง
หวานไหม
<laughs> แม็กก็ยังไม่ได้ศึกษานะว่ากากน้ำตาลมันคืออะไรใครรู้บอกหน่อยดิแต่กลิ่นมันเหมือนอ้อยอ่ะมาลองมาดมมันกลิ่นมันเหมือนอ้อยอ่ะแม็กว่าน่าจะที่เขาไปเคี่ยว
หอมไหม น้ำอ้อยอะไรที่แบบว่า
ทำน้ำตาลอ่ะแล้วมันเป็นกากของน้ำตาลอ่ะตามชื่อมันอ่ะ
เหมือนน้ำอ้อยเอ้ยเหมือน
พี่ วรัญญาบอกว่าได้ยินเสียงนกด้วยคิดถึงบ้านจังเลย บ้านอยู่ไหนคะ
จิ๊บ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 
<laughs> มันน่าจะเป็นกากของที่เขาทำน้ำตาลแล้วมันเหลือมาเป็นอย่างเงี้ย
อืม
ประมาณนั้นนะครับมาเสร็จแล้วนะเราก็ ลดไปเลยครับ
กระบวนการสุดท้ายของ
ลดไปเลย นะครับแบบนี้ นี่อันนี้เราสมมุติให้ดูนะเพราะว่ามันยังสูงไม่พอนะครับ เดี๋ยวเราจะลองมาทดสอบดูว่าระหว่าง บ่อนี้กับบ่อนู้นอันไหนจะย่อยไวกว่ากัน
น้ำนี่มันเออนะ
นี่อันนี้คือน้ำอะไรทุกคนดูนี่คือน้ำจุลินทรีย์นะครับหรือน้ำปุ๋ยหมักที่เราได้มาจากบ่อนี้เพราะว่าแม็กเอากระมังรองไว้นะฮะโอ้อันนี้เต็มแล้วเนี่ยมาดูนะ ว้าวนี่แม็กก็จะกรอกใส่ขวดไว้ นี่โอ้ เนี่ยเอาไว้ไปผสมรดต้นไม้รดหญ้าที่ปลูกได้เลยนะครับหรือไม้กินผลอะไรอย่างเงี้ยรดได้เลยแต่ต้องผสมก่อนนะเพราะว่ามันเข้มข้นเกินนะครับ นี่เราจะลองไว้แบบนี้แต่มีพี่หลายคนบอกว่า ลองเสร็จปุ๊บเอากลับมาลดใหม่มันจะได้ย่อยเร็วขึ้น
อ๋อ
หน้ามืด
บ่งบอกถึงอายุ
โอ้ย ก้มๆเงยๆ
พี่วรัญญาบอกว่าคุณแม็กพี่เคย
จ๋า
พี่เคยเอาน้ำเปล่าผสมผงชูรสรดน้ำต้นไม้บำรุงผักด้วย
ดีดีครับเอ็มร้อยนิดนึงก็ดีกะปิก็ได้จะบอกว่าปลาร้า คือปุ๋ยอย่างดีให้กับต้นไม้นะ
จริง
ใช่ พี่วรัญญาเอาน้ำปลาร้านะนิดเดียวพอนะผสมใส่ในน้ำเปล่าอ่ะแล้วเป็นฟอกกี้ให้ปุ๋ยทางใบมันคือน้ำหมักปลา
อืม
ร้าแต่เจือจางเยอะๆนะเพราะว่ามันเค็มเจือจางเยอะๆนิดนึงเพราะว่ามันเค็มนะครับ เนี่ยเราจะเอา EM นะครับลดลงไป นี่ลดลงไปเลย อันนี้ EM เพราะว่ากากน้ำตาลนะครับ แต่มีความรู้สึกว่าบ่อนี้อาจจะได้ทุบ <laughs> แต่เดี๋ยวแม็กจะปิดบ่อนี้แล้วเพราะว่ามันแน่นบ่อละ อ่ะ อันนี้เดี๋ยวจะเอาน้ำในนี้ราดลงไปด้วย ไปแล้วนะ ดูนะ1 2 3อุ้ย อุ้ย อุ้ยทำไมกลิ่นมันอันนี้กลิ่นดีวะ เฮ้ยกลิ่นดีอะไม่เหม็น ลองดูใกล้ๆไม่เหม็น EM เหม็นกว่า
อืมเหมือนซีอิ๊วอ่ะ อันเนี้ย
อันนี้เหมือนซีอิ๊วอะไม่เหม็น
เหมือนซีอิ๊ว
อันนี้มีขี้หมาด้วยนะเนี่ย ทำไมไม่เหม็นวะ นี่คิดว่ามันจะเหม็นนะเนี่ยอย่ามาดูนะว่าน้ำมันจะหยดลงมาหรือเปล่า
จื้อบอก
ไม่หยุด <laughs> ในนี้มันน่าจะมีไอ้พวก
แน่นเกิน
มันแน่น เฮ้ยน้ำมืด
ร่างกายบ่งบอกแล้วว่าควรหยุดพักก่อน
น้ำมืดอ่ะ ปิดบ่อนี้นะครับทุกคนเราจะงดใช้2 เดือนเดี๋ยวอีก2 เดือนเรามาดูกันว่าปุ๋ยด้านในนี้จะเป็นยังไงเราจะเอาออกมาใช้ได้หรือเปล่าน่าจะพอดีกับ แปลงผักหลังบ้านเราต้องการพักดินพอดีแล้วเราเอาปุ๋ยตรงนี้ไปใช้ในแปลงพอดีเห็นไหมจังหวะมันพอดีเป๊ะๆนะครับอ่ะเดี๋ยวทุกคนมาติดตามกันนะครับว่าสูตรปุ๋ยหมักนะครับวิศวกรรมแม่โจ้กับสูตรปุ๋ยหมักของแม็กซ์สดจากสวนนะครับอันไหนจะได้นะครับแต่มีแววว่าได้ทุกบ่อ <laughs> นี่ครับอ่ะฝากติดตามชมด้วยนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม็กด้วยนะครับอย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะเดี๋ยวมีเทคนิคอะไรดีๆในการทำสวนแม็กจะมาแบ่งปันกันอีกนะครับไปละบ๊ายบาย